สวัสดียามเช้าครับผม ชีวิตกับการเดินทางครับผม สู้ชีวิตต่อไป เป็นกำลังใจให้กับสู่คู่สู่คนเด้อครับเด้อ ท้องฟ้ามื้อนี้ยามเช้า อึมครึม อึมครึมแหน่จักนิดจักหน่อย ชีวิตติดเทรนด์ โอ้ ไฟช็อตหรือหยังพี่น้องเมื่อกี้นี่ พี่น้องเห็นบ่ในกล้อง นกเหยียบสายไฟวะ เพราะถ้าว่าฟ้าลงมันก็บ่แม่นนะครับ มันบ่มีฝนตกเมื่อกี้นี่ โอ้ แถวนี้แหละนี่ นกเหยียบสายไฟ โอ้ รถ โอ้ โอ้ รถหัวลากเพิ่น พื้นที่เพิ่นก็จ่อๆ เนาะ อันนี้ก็ได้ หม่องจอดเพิ่น หม่องจอดเพิ่นก็จ้นจ้อมอเข้ามา <coughs> อยู่กับทาง โอเค ใกล้จะไฟเขียวแล้วครับ มาถูกต้องพอดีเลย นั่น ไฟเขียวพอดี บ่อันนี้เกินไป ค่อยๆ ไป รุ่นเดียวกัน ไปทางเดียวกัน เจ้าคือเลี้ยวออกไกลแท้เนาะพ่อใหญ่ เราตีโค้งซะบักไกลเลย ไปเฮ็ดการเฮ็ดงานคือกันครับพี่น้อง ระหว่างเดินทาง เก็บบรรยากาศยามเช้ามาฝาก เป็นกำลังใจให้เด้อครับเด้อ สู่ผู้สู่คน ในการสู้ชีวิต ในการเฮ็ดการเฮ็ดงาน กับไทสีเกด ชาแนล ตื่นดึกลุกเช้า หุงข้าวเป่าไฟ ตื่นเช้าก็จับพวงมาลัยครับ ออกเดินทาง สู้ชีวิตนะพี่น้อง และเป็นกำลังใจให้กับสู่ผู้สู่คน ที่ต้องสู้ชีวิต โอ้ รถหนักเพิ่นมาแล่นเลนนี่เนาะ เฮาก็เลยแซงเพิ่นยาก แล้วเฮาก็สิแซงไกลๆ เฮาก็บ่อยากปาดหน้าเพิ่นนะพี่น้อง ผมก็อยากสิไกลๆ อยู่ นี่ เดินทางกันต่อครับพี่น้อง หยุดซื้อกับข้าวยามเช้า ก็กินเวลาเพิ่นไปหน่อยหนึ่ง โอ้ บ่ได้กินเวลาปานใดดอก อีกนิดหนึ่ง <coughs> อีกนิดนึงก็ถึงหม่องเฮ็ดการเฮ็ดงานแล้ว ถึงที่ทำงานแล้วครับพี่น้อง อยู่กับสวนกล้วยครับ หลังจากเดินทางออกมาจากบ้านแต่เช้าแต่เสี้ยว ตอนนี้ผลผลิตก็กำลังออก ทางพุ้นน้ำท่วมครับพี่น้อง ทางพี้ ทางพี้สิน้ำท่วม ดาราประจำช่องผมอะ เดี๋ยวพาพี่น้องย่างเลาะป่ากล้วยครับ หม่องที่ว่าน้ำบ่ท่วมเนาะครับเนาะ นี่แหละครับ ออกมาแต่เช้าแต่เช้ากะมาเลาะเบิ่งสวนนี่แหละครับ กับบรรยากาศมื้อนี้แดดบ่ค่อยมีปานใด แดดกะสบายสบาย จั่งใดกะรักษาสุขภาพเด้อครับเด้อ ดูแลเจ้าของ อากาศเปลี่ยนแปลง อากาศเปลี่ยนแปลงในมื้อนี้ครับพี่น้อง โอ้ย หุ่น หุ่น ดาราประจำช่อง ห่าวยังขนาดได้แล่นออกมาป่ากล้วย เจ้าข้าวโพด จั่งใดก็ขอบคุณพี่น้องป้องปายครับ สู่คู่สู่คนที่เข้ามาเบิ่ง ที่เข้ามาแยงเนาะ ที่เข้ามาซอยซัพพอร์ต อีกทางหนึ่งของไทสีเกด ชาแนล ขอบคุณหลายๆ เด้อครับเด้อ พ้อกันคลิปหน้าครับ อยู่ดีมีแฮงสู่คู่สู่คน สบายดีครับผม